นี่แหละกิจวัตรประจำวันเจ้าหมูกรอบ หลังจากกินทุกอย่างเสร็จแล้วก็จะมาเงี้ยว แล้วก็จะกระโดดขึ้นมาบนตัก คอยนวดนวดไป นวดไปนวดไป เจ้าแมวขี้อ้อน ดูเขานะ <laughs> เป็นหนุ่มแล้วก็ยังจะอ้อนแม่นะ เดี๋ยวก็เป็นพ่อแมวแล้วนะกอบเอ้ย แมวขี้อ้อน ดูสิเขา ดูเขา ดูเขาทำ แมวขี้อ้อน แมวขี้อ้อนครับ เลี้ยงแมวแล้วมีความสุขนะ ใครไม่เคยเลี้ยง ใครไม่เคยเลี้ยง ใครไม่คิดว่าจะแบบรักสัตว์ได้นะ เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็ไม่เคยเหมือนกันเมื่อก่อน แต่พอเอาเขามา เราก็รักเขา เราก็จะหลงรักเขา แล้วก็ทำทุกอย่างที่เขาชอบ เลี้ยงเหมือนลูกเลยครับ แม่นาเลี้ยงหมูกรอบเหมือนลูกเลยครับ มิสซี่ก็เหมือนกัน แต่มิสซี่เขาจะไม่ค่อยมาแบบมาอ้อน มิสซี่ไม่ค่อยอ้อนหรอก แต่มิสซี่จะนอนด้วยทุกวัน เจ้ากอบก็เหมือนกัน ปีนเตียงกระโดดขึ้นเตียงนอนเลยครับ ดึกๆก็จะไปนอนรอบนเตียงเลยนะ เจ้าสองตัวเนี่ย ถ้าเราไม่ตื่นก็ไม่ตื่น แต่ถ้าแบบสายๆ ก็จะเงี้ยวเงี้ยวละ อยากกินอาหารเช้าละ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะ เขาก็จะรู้ว่า เออ พ่อกับแม่จะตื่นสายนะ เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เขาก็นอนรอ นั่งรอ เงียบๆ เขาก็รู้แล้วแหละ ถ้าเขาเงี้ยว เราตื่น เขาก็วิ่งตามลงมา วิ่งลงมาก่อน รอบันได แล้วก็ให้มาเอาอาหารให้ อาหารสแน็คให้ แต่ถ้าเงี้ยวละ พ่อกับแม่ไม่ตื่น เขาก็จะนอนรอ เขารู้แล้วว่าเราไม่ตื่น ใช่ไหมลูก นี่แหละครับชีวิตเจ้ากอบ คุณชายน้อยของแม่ คุณชายของบ้าน อ้อน กอบอ้อน นี่เดี๋ยวเกาให้ คันใช่ไหม เกาให้ เกาให้ คันใช่ไหม เกาให้ ไม่เอา เอาไปก่อน เอาไปก่อน พอเอาไว้ก่อน ครับเจ้ากอบ สุขภาพดีแข็งแรง แต่ว่าเรื่องกินไก่ กินปีกไก่นะลูก ปีกไก่ก็ไม่ได้ให้กินทุกวันขนาดนั้นนะ บางทีก็ลืม บางทีก็หลายๆวันนะ เพราะกินมากก็แคลเซียมเยอะก็ไม่ดี ไปละ นางไปละ